สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Pond 28 นะครับ วันนี้พอดีได้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการต่อ shock leader ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ผมว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ต่อได้อย่างรวดเร็ว ลดการเจ็บมือของเราได้นะ อุปกรณ์ชนิดนี้ก็เรียกว่า bobbin นั่นเองนะครับ ต้องขอบคุณทาง GMAX นะครับที่ส่ง bobbin ตัวนี้มาให้ใช้กันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ เราแกะกล่องออกมานะครับ เราได้ถุงผ้าแบบนี้ ซึ่งเจ้า bobbin ก็จะอยู่ในถุงนี้นั่นเองนะครับ bobbin ก็จะหน้าตาแบบนี้ bobbin เนี่ยก็จะมีประกอบด้วยท่อนะครับไม่คมนะครับ ท่อนี้จะมนๆ เป็นท่อที่ใช้สำหรับเอาสายสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็นำสายเนี่ยมาเก็บในม้วนตัวนี้เหมือนโรลนะครับ เก็บไว้ในนี้นะครับ แล้วเราล็อกสายยังไงเราล็อกที่นี่ครับ มันจะเป็นซีลยาง ประกบกันอยู่นะครับ เราเอาสายพาดไปแล้วดึง แล้วเราก็ทำการหมุนโลเก็บสายเข้าไป ส่วนตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเบรกนะครับ ก็สามารถปรับความแน่นความหนืดหรือความหลวมได้แล้วแต่พี่นักตกปลาเนี่ยชอบแน่นหรือหนืดแค่ไหนอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมีสายที่เป็นสายเมนหลัก วันนี้ผมจะใช้เส้นโตหน่อยเพื่อที่จะได้มองเห็นกันง่ายนะครับ แล้วก็สาย shock lead นะครับ มาวิธีการก็คือเอานำสาย PE นะครับ สอดเข้าไปในท่อนะครับ สอดเข้าไปให้ทะลุเลยนะ ก็จะไปออกด้านล่าง แบบนี้ แล้วเราก็ดึง พอเราสอดเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ทำการล็อกสายโดยการที่เอาสาย PE ดึงลงไประหว่างซีลยางนะครับ แล้วเราก็ ดึงแรงๆลงไปปุ๊บ สายมันก็จะปาดลงไปในตัวซีลยางปุ๊บ มันก็จะเป็นการล็อกแล้ว แล้วมันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็ดึงออกมานิดนึงให้ปลายมันหลบเข้าไป แล้วทีนี้เราก็ทำการกะว่าความยาวในการต่อเนี่ย เราจะใช้ต่อขึ้นสายเนี่ย shock lead เนี่ยยาวขนาดไหน สมมติว่าเรากะไว้ประมาณ 2 คืบหรือคืบครึ่ง เราก็ม้วนเข้าไปในนี้เลย ใช้วิธีการหมุนโลเข้าไปนะครับ สายมันจะโดนเก็บเข้าไปเรื่อยๆ หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไป เมื่อหมุนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อยังไงใช้ยังไงนะครับ เราไปดูกันต่อ เราก็จะมีสาย shock lead นะครับนำสาย shock lead นะครับ ประกบคู่กับสาย PE นะครับ ที่เราเก็บไว้ใน bobbin นะครับ เราก็จะเว้นความยาวประมาณเกือบคืบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่เราจะได้จับง่าย ทีนี้เราก็เอานิ้วชี้เนี่ย ข้างที่เราจะควงนะครับ พันเข้าไป ทบสายคู่กันแล้วก็พันเข้าไปที่นิ้วนะครับ สัก3รอบ 2-3 รอบแล้วแต่ความถนัดความแน่นนะครับ ต่อมานะครับ จับสาย shock lead นะครับเฉียงประมาณสัก45 องศานะครับ แล้วก็ทำการควง bobbin ไป เราต้องจับแน่นนิดนึงนะ เพราะ bobbin เขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เราก็แค่ควงลงไปนะครับ เฉียงหน่อยนึงให้ bobbin เนี่ยลงไปตามสายนะครับ ควงเข้าไปควงเข้าไป ควงเข้าไปแบบนี้เลย อ่ะ เมื่อควงได้ระดับหนึ่งเป็นระดับที่เราพอใจแล้วนะครับมันก็จะหน้าตาก็จะเนียนแบบนี้เลยนะครับเนียนแบบนี้เลยนะครับ เสร็จปั๊บตอนแรกเราเฉียงลงทีนี้เราก็เฉียงขึ้นนะครับแบบนี้ให้ bobbin กลับหัวลงมานะครับแล้วเราทำการเอานิ้วเนี่ยจิกตรงปลายไว้นะครับเพื่อให้ เวลามันพันกลับเนี่ยมันจะไม่ดีดขึ้นมาแทนนะครับแล้วเราก็ทำการควง ลงไป ควงให้จนสุดจนตรงปลายที่เราควงมานะครับที่เราตั้งมา ประมาณนี้ อีกนิดนึงนะครับ อ่ะ เมื่อสุดแล้ว ไม่มีอะไรมากครับจับตรงปลายที่เราควงมาจนสุดนะครับตรงปลายนี้ นะครับแล้วเราก็ดึง bobbin ออกได้เลย ฟืบ แค่นี้เอง นะครับเราก็จะได้การขึ้นสายที่ค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็รวดเร็ว นะครับ ต่อมาก็เป็นการเก็บสายเก็บปลายเก็บเงื่อนปากกัดตีนถีบอีกแล้วนะฮะ ทีนี้สายที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เรามาเก็บสายกันนะครับเก็บปลายมันลงก็ไม่มีอะไรมากครับ ทบลงแล้วก็ทบขึ้นนะอันนี้ปลายสาย เราก็พาดลงไปนี้ทบลงมันก็จะเป็นห่วงเราก็ดึงกลับมา ทบลงเสร็จปุ๊บเราก็ทบ ขึ้น แบบนี้ ถ้าทบไปข้างเดียวถ้าทบลงอย่างเดียวเนี่ยเกลียวตรงปลายเนี่ยมันจะโค้งมันจะไม่เป็นแนวตรงมันจะกลายเป็นเกลียวนะครับ ก็ทำการทบลงแล้วก็ทบขึ้นเอาที่เราคิดว่าแน่นนะครับอันนี้บอกไม่ได้เพราะบางคนก็ชอบทบมากบางคนก็ชอบทบน้อยอันนี้แล้วแต่แต่ถ้าเราดึงแน่นเนี่ยเราก็ทบน้อยได้นะก็ดึงให้แน่นเลย เมื่อเราทบขึ้นและทบลงนะครับในระดับที่เราพอใจแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคือที่ผมบอกอะถ้าเราทบลงแล้วทบขึ้นนะเกลียวตรงปลายเกลียวเนี่ยจะวิ่งเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเราทบลงอย่างเดียวหรือเราทบขึ้นอย่างเดียวเนี่ยตรงเกลียวตรงปลายตรงเนี้ยมันจะควงมันจะโค้งเข้าไปนะซึ่งมันจะทำให้สายตีเกลียวได้นะเราก็เหลือเก็บปลายอีกนิดเดียวแล้วก็จะเสร็จแล้วนะวิธีการเก็บปลายก็คือทบขึ้นทบลงกับตัวสาย PE เองนะครับโดยการที่เราจะตัดตรง shock lead ที่เป็นส่วนเกินนี้ออกนะครับแล้วเราก็ทำการตัดสายที่เป็นส่วนเกินนี้ออกนะครับเราจะตัดเหลือไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะใช้ไฟลนปิดตรงปลายให้มันมีปมนิดนึงนะเวลามีแรงดึงเนี่ยสายมันจะรัดตัวแล้วปมนี้ก็จะล็อกติดพอดีนะครับ เมื่อเราตัดสายไปแล้วเนี่ยเราก็มาทบลงทบขึ้นกับตัวสาย PE เองนะครับ ทบลง แล้วก็ทบขึ้น ถ้าเราไม่ทบกับสายของตัวมันเองเนี่ย ปลายตรงนี้มันจะแข็งมาก เวลามันมาเจอไกด์มันจะโดนไกด์ก่อน เวลาเราต่อยาวเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการสะดุดไกด์ เพราะนั้นเราต้อง เก็บตรงปลายเนี่ยให้มีระยะนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อเราพอใจกับระยะที่เราทำแล้วเนี่ย วิธีการเก็บปลายสายก็คือ เมื่อกี้เราทบลงมาแล้วก็ทบขึ้นใช่ไหมเราก็ทบลงอีกรอบนึง แต่ทบลงทีเนี้ย เราจะทำห่วง แล้วเราจะทบไปประมาณสัก3รอบหรือ4รอบ นะครับ จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้เป็นห่วง แล้วเราก็ค่อยๆดึงไล่ลงไป ดึงไล่ลงไป มันก็จะปิดพอดี นะปลายก็จะโดนปิดแบบนี้ ทีนี้ก็จะเรียบเนียน ก็ลดอาการสะดุดไกด์ได้สูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ทำการตัด ปั๊บก็เอาไฟลน2จุด ก็คือจุดปลายที่เป็นจุดปลาย shock lead ที่เราเว้นไว้หน่อยนึง แล้วก็ตรงปลายที่เราเก็บสาย ถ้าเราไม่ลนเนี่ยเวลาเราใช้ไปใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะลูดออกมา แล้วมันก็จะแตก เพราะนั้นเราต้องลนไฟ ยังไงก็ต้องลนไฟนะครับ โอเค ก็เป็นงานเสร็จสิ้นในการต่อ shock leader แบบ bobbin นะครับ ตัวนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทาง GMAX ที่ส่ง bobbin มาให้ใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่ช่อง 28 นะครับ ยังไงก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ อยากรู้เทคนิคอะไรประมาณไหน ถ้าผมมีข้อมูลหรือว่าผมสามารถแนะนำได้ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอาสิ เอาสิ